สวัสดีครับกับช่องชอช้างมิวสิค official ช้างสามเฟียดคือเก่าครับกับ อี พี แรกของมื้อนี้ครับ อ่ะพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่ครับ ออกออกมาเช็คเรียบร้อยแล้วก็ สิได้ ทาสี ทาสีอีกจากสองสั้นครับเอาสีน้ำมันนะครับทาให้มันเป็นฟิล์มครับ ให้มันเป็นฟิล์ม เคลือบมันเป็นฟิล์มเคลือบเอ่อ ให้มันเป็นฟิล์มเคลือบไอ้ยามฝนตกฝนลงมันยังบ่บ่ได้เสียหายครับ เตรียมเอาขึ้นรถแล้ว ชิ้นงาน นี่แหละครับ การที่ จบฤดูกาลปิดวงปิดวงปิดวงเพิ่นเฮ็ดอีหยังครับปิดวงเพิ่นเฮ็ดอีหยังก็คือเพิ่นเตรียมความพร้อมนี่แหละครับ เตรียมความพร้อมไว้ทำงานฤดูกาลหน้าครับออกพรรษาเอ้ยเปิดฤดูกาลให้ได้ใช้ ของที่มันพร้อมใช้งานที่มันใหม่ๆ อืม ก็คือ มันต้องเช็ค ทุกปีเช็คทุกปีครับทุกฤดูเบิดจบฤดูกาลก็ต้องออกมาเช็คจบฤดูกาลก็ต้องออกมาเช็ค
บางคนมันก็สงสัยครับว่าเป็นหยัง
อ่าอ่าเป็นใช้ชี้แจงชี้แจง
เป็นหยังคือได้รื้อเป็นหยังคือได้รื้อออกมา มารื้อตู้รื้อลำโพงเป็นหยังคือได้รื้อ
อ่า
ก็คือ ฤดูกาลหนึ่ง
อ่า
แม่นบ่ครับฤดูกาลหนึ่งคือจั่งใดเราก็ต้องมาเช็คเช็คข้างในเช็คตู้เช็คหยังเช็คทั้งเบิด
แม่น อ่า
ดอกบ่ว่ามันจะเป็นหยังเราก็ต้องรื้อออกมาเช็คเพื่อ ฤดูกาลหน้าเพื่อความพร้อมให้มันดีกว่าเก่า
มันร้อยเปอร์เซ็นต์
ให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์แม่นครับบ่แม่นว่า เราบ่รื้อปุ๊บเอาไปใช้ดอกขาด ดอกแตกมีปัญหาขึ้นมา
สอบย้ำใดบ่เนี่ยสอบย้ำใด
มันก็ บ่ได้ซ่อมแล้วครับ มันแกะก็แกะบ่ได้แม่นครับ
รอฤดูกาลถัดไปดิ อันบ่สะสมหรือเปล่าเนี่ย
แม่นเพราะว่าเรา เพราะว่าเอาไปแกะหน้างาน มันแกะบ่ได้ครับ
แม่น
เอาไปแกะหน้างานแกะบ่ได้แกะยาก
ใจแก่ย้ำเดี๋ยว
แม่นครับบ่มีเวลา ผมลองแล้วครับ ฤดูกาลที่แล้ว ที่ว่า ที่ที่ว่ามันมีดอกขาดดอกหนึ่ง
กระดาษแตกนะ
แม่นครับ กระดาษแตกมันมีดอกหนึ่งผมลองแล้วลองแกะแล้ว เอาดอกออกบ่ได้ครับ
อืม นั่นแหละ
<laughs> ผมรื้อผมพาพยายามเฮ็ดแล้ว
ทีนี้ทีนี้ทีนี้มันจะมีถ้าเจ้าว่ามาจังซี่ มันจะย้อนแย้งมาอีกมีคนย้อนแย้งมาอีก เอ้าพวกเจ้าเฮ็ดจังไดคือแกะบ่ได้แกะซ่อมหน้างานบ่ได้
โอ้ซ่อมหน้างาน
พวกเจ้าเฮ็ดตู้พวกเจ้าเฮ็ดตู้มาแบบใดพวกเจ้าเฮ็ดอุปอุปกรณ์มาแบบใดพวกเจ้าจังค่อยแกะซ่อมหน้างานบ่ได้คือบ่ให้ให้เขา service หน้างานได้อ่ามีคำตอบบ่
ซ ซ่อมหน้างานนี่มันคือมันตู้มันเทิร์นกันนะครับ
อ่า
ตู้มันเทิร์นกันเจ้าเจ้าอยู่ตู้ล่างสุด เจ้าสิมุดมุดมันมุดยากเด้ครับ
แล้ววันนี้ ในเรื่องด้วยว่าเหล็กที่เขาเอาเฮ็ดโครงสร้างตู้เนาะที่ล็อกตู้น่ะ
แม่นครับ แม่นครับ
มันต้องใส่เหล็กไง
ทุกอย่างมันต้องแน่นหนาเด้ครับ
เหล็กไงเราเหล็กหนาพร้อม
แล้วถ้า
เนี่ยเห็นบ่เห็นบ่ที่จากที่เป็นคลิปมาที่ว่าตู้เพิ่นหลุดตั้มลงแตกน่ะ
แม่นครับ
นั่นคือใส่เหล็กบาง
แม่นครับ แล้วก็ที่เห็นรอยเชื่อมรอยหยังนี่ ถ้าบ่แน่นหนาก็คือ
แตก
เวลาที่เจ้าเปิดเสียงเบสมันกระแทกน่ะ
อืม
แตกได้ครับรอยเชื่อมแตก
อืม อืม
แล้วถ้าเหล็กบ่แน่นปุ๊บเวลาที่เราเปิดตู้ขึ้นมามันสิดังแขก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 
อืมมันสั่นได้
มันสิบ่ม่วนเด้ครับเสียง
มันสั่นได้
แม่นครับมันสั่นได้
ก็ต้องได้เฮ็ดแน่นหนาถาวรเพราะว่ารถมันแล่นทุกมื้อเนาะ
แม่นครับ แม่นครับรถ
กระแทกได้อยู่ท้ายกระแทก
เวลาเราแล่นเอาง่ายๆเวลารถเราแล่นไปเนี่ยทั้งหลุมทั้งหยังมันก็ต้องกระแทกกระแทกกระแทกอยู่แล้ว
อา
เพราะเวลามันกระแทกดุจั่งใดมันก็แตก
อา
ถ้าบ่แน่นจั่งใดมันก็แตกมันก็หลุดแม่นครับ
เออถามว่าถามว่ามันซ่อมได้บ่มันก็ซ่อมได้อยู่แต่มันต้องใช้เวลาที่นี่
แม่นครับ แม่น
เวลาในการซ่อมของเจ้าน่ะมันบ่มีดอกผมเบิ่งแล้ว
เอาขนาดวงหนึ่งงานทุกมื้อ
เออ
ไปฮอดหน้างานปุ๊บทีมงานก็ต้องพักผ่อน
อา
ทั้งทีม service ทีมหยังเขาก็ต้องมีเวลาพักผ่อน
อา
แม่นครับถ้าเกิดหมวดเอ้าเอายกตัวอย่างเลยจารย์แบงค์จารย์มอด
หลัง อา
สมมุตินะครับจารย์แบงค์จารย์มอดเพิ่นเฮ็ดงานมาเบิดคืน
อา
แม่นครับเพิ่นเป็นคนรับผิดชอบในจุดจุดนี้แล้วก็ทีมเครื่องเสียงทีมหยังเนี่ย
อา
กลางคืนเขาวนกันอยู่เบิดคืนเลยครับ
อาแล้วสิให้เขามาเฮ็ดยามวันซ่อมอีกมันก็บ่แม่นอืม
แม่นครับเขาเจ้ามาเฮ็ดยามเว็น ยามกลางคืนเขาเจ้าก็บ่เต็มที่
อาเนี่ยครับ
มันแม่นบ่ครับ
เนี่ยต้องวิเคราะห์วิจัยครับบ่แม่น
คือ เอาจริงๆคือผมเว้าก็เว้าเลยว่าหายากครับที่จะมีมาให้เบิ่งแบบนี้รื้อตู้รื้อหยังให้เบิ่งแบบเนี้ย
อา
ว่ามันว่าเรามาเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อปิดฤดูกาลเรามาซ่อมแซมเรามาหยังจั่งซี้
อา มันก็
คือมันมันต้องให้มันความจริงน่ะถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมเป็นเจ้าของนะผมอยากให้เช็กทุกฤดูกาลคือกัน
อา
เพื่อฤดูกาลที่ผ่านมาฤดูกาลต่อไปก็สิว่าอีกบ่มีปัญหาหยังเพื่อความพร้อมมันจะได้ใช้แบบยาวๆเลย
แม่นใช้แบบมั่นใจเออแล้วทีนี้จุดบกเราเรามาเฮ็ดจั่งซี้เรารู้จุดบกพร่องเราพร้อมเดะ
แม่นครับ แม่นครับรู้ครับแม่นครับ
ว่ามันมันบกพร่องหม้องใด
รู้
ก็คือแก้ไขในจุดนั้นภายในฤดูกาลนี้จั่งซี้แหมครับบ่แม่นว่าโอ้เห็นเขาม้างลงมันพังง่ายปานนั้นจั่งซั้นโน่นนี่นั่นอ้าว
แม่นครับ โอ้ มันบ่แต่ถ้าเกิด
ฮะ
เอาจริงๆนะ
เออ เออ
แค่ม้างลงเนี่ยมันก็บ่แม่นธรรมดาเลยครับบ่แม่นง่ายเลยครับ
แม่นอืมม้างลงบ่
เราต้องมาไล่
ม้างลงบ่พอนี่เอาไปขึ้นอีกบัดทีนี้
แม่นครับ <laughs>
นั่นล่ะมันบ่ได้ม่วนปานนั้นเดะเนาะ
มันแม่นครับมันหลายอย่างลงมาปุ๊บเอ้าคือบ่งามแท้เปลี่ยนฤดูกาลแล้วฤดูกาลใหม่ตู้คือเก่าแท้ตู้คือโทรมแท้
อืม
เนี่ยเราก็เอามา service ในจุดๆเนี่ยครับ
อืมเรา renovate ใหม่ทาสีใหม่อัดซีลกาวซีลหยังใหม่
แม่นครับ เนี่ยเบิ่งเอา ขนาดทาแค่รอบแรกเนี่ยเป็นได
อา อืมตอนแรกตอนแรกเพิ่นสิเอาขึ้นเด้อครับตอนแรกอะเพิ่นเพิ่นทารอบเดียวเพิ่นสิเอาขึ้นแต่ผมบอกผมเลยบอกมาผมมาฮอดพอดีน่ะเพิ่นเอาเพิ่นนี่เห็นบ่พี่น้องเพิ่นกำลังเอาขึ้นเห็นบ่ได้สามตู้น่ะสามใบแต่ว่าผมพอผมออกมาเบิ่งผมเลยบอกให้ทาอีกจักรอบซะ
<laughs> บ่ตอนแรกสีสีมันเบิดพอดีก็เลยว่าเอ้าถ้าเราทาทารอบแรกปุ๊บแม่นบ่เอาขึ้นปุ๊บรอบหลังเราก็จะได้เก็บข้างข้างหน้านี่คือยังบ่ได้ทาเดะครับคือว่าเราไปเก็บทีหลังได้
เออ อาๆ อา ทีนี้ก็เลยบอกว่าให้ยายแต้มออกสีมาอีกเอาสีมาอีกคือเคลือบอีกให้มันเป็นซีลให้มันเป็นฟิล์มตอนนี้ยังบ่ทันได้เป็นฟิล์มตอนเนี้ยมันยังเป็นคล้ายๆกับเรารองพื้นอยู่แต่ว่าทางในก็เป็นสีระเบิดแหละครับเป็นสีระเบิดนั่นแหละแต่ว่าระเบิดไปแต่ปีกายนี้ทีนี้ปีนี้มาปีต่อไปถัดไปก็คือต้องเอาสีสีน้ำมันเฮานี่แหละสีน้ำมันเฮานี่แหละทากิ้งจากสองรอบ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 แล้วก็ตู้แพ็คขึ้นใส่ขึ้นคือเก่าแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
เวลายามมันฝนตกมาน้ำก็ที่บ่ได้เข้าถึงไม้อัดเฮามันก็อยู่มันสิถูกสีมันก็สิไหลออกจังซี่นะยังใส่มันจากอยู่ห้าปีพุ่นไปหยังตู้เนาะ
แม่น
เออนี่ให้มันใส่จากเฮ็ดปีสองปีเปลี่ยนโอ้ก็บ่แม่นล่ะก็เปลียงตังนอกจากนอกจากเพิ่นสิได้ขายอ้อหลายเพิ่นสิเปลี่ยนเป็นดอกยี่สิบสี่นิ้ว
ผมตอนแรกผมลุ้นเด้อครับ ผมลุ้นคักเลยว่า
เออ
เอ้า ตอนแรกผมว่าเอาเสียงกลางลง
เออ
ได้ชุดนี้แท้วะ ผมก็เว้าเลยว่าอาจจะเปลี่ยนชุดนี้อาจจะเปลี่ยนชุดนี้อยากได้แท้วะ
นี่มันเป็นไดเป็นไดบ่พี่น้องฟังดูเอาเอาเอาไปใส่เป็นไดเสียงอะ
ฟังไปฟังมา เสียงโอเคเลยครับ
เอาเจ้าได้ไปฟังอยู่เด้เนาะ
ผมเนี่ยเป็นคนตั้งตู้เบสอีกสามตู้ข้างๆนะ ผมยังได้เว้าอยู่เลยว่าโอ้สิบ่ได้ออกรถหกล้อมาใส่ตู้เบสอีกหกตู้ติซั่นดอก
เออ อืมสามสิบดอกอะ
แม่นครับสามสิบดอก
โอ้มันตึมดีนะมื้อนั้นเนาะตึมดีเนาะสามสิบ
โอ้ขนาด ขนาดเขาว่างขางเลยครับ ผมบ่ได้ย่องเด้พี่น้อง
อืม อืม อืม
หลังจากที่ผมฟัง ผมตั้งแล้ว ผมเฮ็ดแล้วยามกลางคืน ผมกลับไปนอนอยู่โดม
อืม
โอ้แบบนอนบ่ได้ครับอยู่โดม
ซึบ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 เลยดิ
แม่นครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นเนาะ
นะ
บ่ขนาด
ปูสาดอยู่หน้าตู้เด้โอ้ทั้งลูกการแม่กับเบิ้งสิล่ะแม่บ่เป็นเป็นหยังคนพอตึ้มยายสาด
เอาเอาจริงๆขนาดว่างว่างว่างมื้อนั้นว่างเฮาว่างบ่ได้ถึงระบบแม่นบ่ครับปกติเฮาต้องว่างข้างหน้า
บ่บ่บ่เอาเฉพาะกิจเนาะ
แม่นครับ ปกติเฮาต้องว่างข้างหน้า
ถ้าถ้าวางข้างหน้าคือที่ผมบอกอะถ้ามันบ่คาฟอได้
มันจะ
เต้ากี่บ่ได้ยินเสียงแบบนั้นเลย
ต้อม ใช่ไหม
แซ่บกว่านั้นอีกหลาย
แต่ว่าถ้าออกมาไกลๆขนาดเฮาว่างข้างนะ
อาๆ
ออกมาไกลๆเสียงมันยังสอดเข้าเลย
อา
มันยังเข้ากลมกลืนได้อะ
มันแฮงเนาะก็อันนี้ล่ะครับ
ใจผมตอนแรกผมคิดเลยเด้ว่าวิธีอีกสามตู้สิใส่ใส่เนาะบ่แม่นสิได้ตัดทัดตัวขึ้นไปข้างเทิง
อืม
<laughs>
วันนี้ก็เลยว่าเอาไปวางแอบข้างได้ก็เลยเอาเอาเอาแบบนั้นเลยง่ายดีก็เฉพาะกิจ
แต่เสียงม่วนครับเสียงคนก็เรียกร้องหลาย
อืม อืม
ชุดเนี่ย ชุดที่เราเอาไปใส่มือมืองานมือนั้น
อาๆๆอืมๆเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดพวกเจ้าขึ้นตู้ขึ้นหยังเรียบร้อยแล้วเอาเสียงกลางเอาหยังใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่าผมสิเฮ็ดให้เบิ่งคือที่ผมสิเฮ็ดมื้อนั้นว่ามันได้เสียงต่างกันหลายบ่คนละเรื่องเลยเหรออีหลี
คนเรียกร้องหลายแฮงคนเว้ามาหลายแฮง ข้อยว่าสิอดได้บ่น้อข้อยว่าอดบ่ได้แล้วข้อยว่าข้อยใส่แล้วบ่ให้ถอดใส่แล้วมันแล่นหนีเมือเลยอย่างเงี้ย
อืม มันมีมันมีวิธีเฮ็ดมันของมันหลายหลายอย่างอยู่หลายอยู่แต่เรายังบ่ทันเฮ็ดก็คือก็ถ้าเราบ่เฮ็ดก็บ่ได้หมายถึงว่าเราเฮ็ดบ่ได้
<laughs> แม่นครับ
เราเฮ็ดบ่เป็นแม่นบ่ก็พอเฮ็ดได้อยู่พอรู้จักอยู่อยู่ดอกการเฮ็ดการนั่นตั้งตู้ลักษณะใดมันจั่งอีดังดีดังต้อมดัง ดี
เพราะว่ามื้อนั้นนั่งร้านมันบ่ได้นะครับนั่งร้านพอเราเอาตู้ไปวางปุ๊บแล้วมันติดขานั่งร้านช่วงช่วงขา
แม่น แม่น ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาตู้ไปเสียบแล้วก็เอาให้มัน เอานั่งร้านคั่นระหว่างกลางคือ ความถี่ไอ้ตู้ระหว่างตู้อะจุดตัดระหว่างตู้น่ะมันสิบ่ได้พอเราห่างออกมาปั๊บมันสิ มันสิบ่ได้กัน ตู้สองข้างสองตู้ระหว่างตู้สองตู้ถ้าเราเอาแนวมาคั่นเราหยับออกจากกันจั่งซี้มันสิบ่ได้
คัน
มันต้องชิดกันชิดกันชิดกัน
มันเป็นอันตรายต่อทีมแดนเซอร์ข้างเทิง
อืมนั่นล่ะมันก็เลยมันบ่สามารถที่ไปตั้งอยู่ฟลอร์หน้าได้
เวลาเต้นเพราะว่าจังหวะ แม่นครับ จังหวะมัน
เออเพราะว่าอยู่อยู่หน้าตู้มันมีฟลอร์ให้เขาเต้นอีกเดะ
ถ้าเกิด ถามว่าสิใส่จั่งซั้นใส่ได้บ่ใส่ได้ครับ แต่คือเราต้องแปลงนั่งร้าน
โอ้หลายเรื่อง
ให้มันเป็นมันหลายอย่างครับเฮ็ดบ่ทันแม่น
มันมันบ่มีเวลาเราบ่มีเวลาแต่ว่ามื้อ ก็บ่แน่ดอกเดี๋ยวเบิ่งก่อนมื้อเปิดฤดูกาล โอ้มัน ถ้าเฮ็ดก็สิ
วางบ่ได้มันต้องแยกนั่งร้านใหม่ถ้าเฮ็ดนั่งร้านใหม่มันก็ต้องมันก็ต้องใส่
อือบ่ได้อีกคือเก่าเนาะบ่ได้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวจั่งค่อยเฮ็ดจั่งค่อยหาวิธีการเฮ็ดต่อไปแต่ว่าเฮ็ดได้แท้เราดังดีพร้อม เอ้า
โอ้แบบตึบๆๆเลยล่ะ <laughs>
ขอให้ฝากพี่น้องติดตามผลงานต่อๆไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับพี่น้องสวัสดีครับผม